นี่หมุนออกมา คือเปิดอากาศนะครับผม 1/4 นะครับผมคือยังไง โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผมหลังจากที่ หลายๆคลิปนะที่ผมทำมานะผมจะเห็นว่าผมแบบพานั่งทำคลิปนะครับผม แบบอยู่กับรถนะครับผมเป็นส่วนใหญ่นะสำหรับคลิปนี้นะผมเปลี่ยนบรรยากาศมาบ้างนะผมเรามาอยู่ใน ห้องนอนของผมนะผมแต่ เราไม่ได้พามานอนนะ <laughs> ทุกคนไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยผมจะทำคลิปอะไรแบบเกี่ยวกับการนอนนะ ไม่ต้องแบบคิดไปนะผม <laughs> ทุกคน <laughs> ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมกับ คำถามนะครับผมที่ถามผมเข้ามานะครับผม ว่าพี่ครับ นะครับบางคนนะ คือไม่ ได้ถามว่าแบบพี่ครับอะไรแบบนี้นะคือใช้คำว่าน้านะครับผมคือผมยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะทุกคนคือแบบใช้คำว่าพี่ก็พอนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับผมก็มีคำถามที่ถามผมเข้ามานะผมว่า พี่ครับ จูนอากาศ 1-1/2 1-1/4 1-1/8 หรือ 1/2 มันคืออะไรนะครับตัวเนี้ยนะครับผมมันคือ การนับรอบของการจูนอากาศคาบูนะครับผมก็คือตัว นี้นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวกล้องมันซูมไหมนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะคือการนับรอบของสกรู ปรับอากาศนะครับผม หน้าที่ของมันก็คือให้อากาศ ไหลผ่าน รูนะครับที่อยู่ตรงปากคาบูนี่นะ รูตรงไหนวะรูตรงเล็กๆนี่นะครับผมนี่นะรูเล็กๆนี้นะครับผมให้มันไปผสมน้ำมันที่ฉีดออกมาจาก นมหนูเดินเบานะครับผม นมหนูตัวเล็กๆนะครับผมตัวเนี้ยสกรูตัวเนี้ยมันจะมีหน้าที่ก็คือ ปรับให้อากาศมันไหลเข้าเยอะหรือไหลเข้าน้อยนะครับผมส่วน ที่ อาจจะแบบว่าเคยได้ยินนะผมที่เขาบอกว่า เปิดอากาศนะผม 1/2 รอบอะไรคือ 1/2 รอบใช่ไหมครับผมโอเค ทุกคนสังเกตจุดแดงๆนะที่ผมมาร์กไว้นะครับผม 1/2 รอบ นะครับมันก็คือครึ่งรอบคำว่าเปิดอากาศนะผมก็คือการคลายสกรู ตัวนี้ออกนะครับผมครึ่งรอบครึ่งรอบนับยังไงนะครับผมถ้า1รอบนะครับมันก็คือการหมุนสกรูออก360องศาก็คือเราจะหมุนมันจะเห็นไหมล่ะทุกคน นี่นะ ก็คือการคลายออกอะ นะ มันก็คือการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม ให้จุดสีแดงนะนี่นะหมุนออกอย่างนี้นะทวนเข็มนาฬิกานะครับผม หมุนออกมา ให้จุดสีแดงอ่ะ มันมาอยู่ตรงที่เดิมตำแหน่งเดิมนะครับผมนี่นะ ถ้าอย่างเงี้ย นี่ถ้าอย่างนี้ นะครับ เขาเรียกว่า1รอบนะครับผมถ้า1/2 1/2ยังไง1/2ก็คือ หมุนกลับนะครับผมหมุนกลับมา ให้จุดสีแดงอ่ะ มันมาอยู่ตรงข้ามนะครับผม นี่นะ ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือ1/2นะครับเดี๋ยวนะให้มันซูมก่อนนี่นะครับ อันนี้คือ1/2หรือครึ่งรอบหรือ180องศา นะครับน้องๆส่วน1/4นะครับผม1/4ก็คือเราแบ่งออกตรงเนี้ย ให้มันเป็น4ส่วนนะครับผม แบ่งไอตัวสกรูเนี่ยเป็น4ส่วนนะครับผมเอาง่ายๆคือ มุมละ90องศานั่นเองนะครับผมโอเค อย่างเช่นนะครับผมหมุนที่ 1-1/4รอบนะครับผมก็คือเราหมุนให้มันได้ตัวเนี้ย ครบครึ่งรอบเอ้ยไม่ใช่ครบ1รอบนะครับผมโอเคก็เราก็ปิดอากาศเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวนะต้องให้มันแบบโฟกัสเฉพาะไอ้ตรงคาบูนะครับผมนี่นะโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามให้มันโฟกัสเฉพาะตรงคาบูนะครับผม นี่นะอันนี้คือปิดสุดนะครับผมปิดสุด เราก็หมุนออกมาให้มันได้1รอบก่อนนะครับผม นี่หมุนออกมา คือเปิดอากาศนะครับผม อันนี้คือ1รอบแล้วนะครับผมส่วน1/4นะครับผมคือยังไง1/4ถ้าเราแบ่งเงี้ยปึ๊บ นะ สันตรงนี้นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันซูมก่อน โอเคโฟกัสตรงนี้ นี่นะครับผม เห็นสันไขควงไหม นะครับผมตรงนี้มันจะแบ่งเป็น4ช่องนะครับผม เราก็หมุนในตรงสีแดงเนี้ยให้มันมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับผม มันก็จะเท่ากับ 1-1/4รอบนะครับผม จะอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือ 1-1/4นะครับผม เนาะอันนี้คือ ที่เขานับกันนะครับผมเขาจะนับอย่างนี้นะครับผมส่วน1/8นะครับผม 1-1/8 หรือ 1/8 รอบก็แบ่ง ตัวเนี้ยย่อยออกไปอีกนะครับผมเป็น8ส่วนนะครับผมเนาะเอาง่ายๆคือเราจะอิงตรงร่องนะครับผม ร่องตัวปรับนี่นะครับให้มันเป็น8ส่วนนะ โอเค อันนี้ก็เอามาแบบมาแบ่งปันกันนะครับผมว่า เขานับกันยังไงวิธีหมุนแบบไหนนะครับผมคำว่าเปิดอากาศนะครับผมเปิดอากาศก็คือการคลายสกรูออกนะครับผมส่วนการปิดอากาศเข้าปิดอากาศเข้าก็คือการคลายสกรูเนี่ยให้มันหมุนเข้าไปหมุนตามเข็มนะครับผมถ้าปิดอากาศคือหมุนตามเข็มเข้าให้สุดส่วนเปิดอากาศก็คือหมุนทวนเข็ม ออกนะครับผม นับก็แล้วแต่นะครับผมว่า จะเปิดกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมบางคันเนาะก็อาจจะเปิดแค่ 1/2 รอบ บางคัน ก็ 1/8 อะไรประมาณนี้นะครับผมบางคันก็1รอบนะครับผมแล้วแต่ว่า รถเราใส่นมหนูเบอร์อะไรนะครับผม วาล์วใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหมนะผมอันนี้คือ การเปิดอากาศอะถามว่ามันตายตัวไหมกับรถแต่ละคันมันไม่ตายตัวนะครับผมทุกๆคนขึ้นอยู่ว่า แบบความสมบูรณ์ของรถเรามากกว่านะครับผมเนาะก็สำหรับน้องๆนะผมที่ถามผมเข้ามานะครับผมว่านับยังไงมันคืออะไรนะครับผมตัวเลขอันนี้มันคืออะไรนะครับผมมันก็คือการนับรอบนะครับผมเนาะเอามาฝากกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องNuT EAToด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรนะครับผม คือถ้าผม ตอบแล้ว ยังไม่เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับผมให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับผมรับชมกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กับช่องNuT EAToด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย